สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 27 กันยายน 2566 นะครับสำหรับดาวโจนส์ VIP นี้ก็จะมีทุกๆวันนะครับมีทุกวันนะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับสีเขียวสีเขียวนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ สำหรับดาวโจนส์ VIP นี้จะออกเที่ยงคืนครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขเฮงๆๆนะ วันนี้มีเลขอะไรมาฝากบ้างก็มาชมกันได้ เลยนะครับ วันที่ 27 กันยายน 2566 นะดาวโจนส์ VIP นะครับออกเที่ยงคืนครึ่ง2ยามครึ่งนะครับเด่น 6 7 8 นะครับเน้นที่ 6 กับ 7 นะครับ6 กับ 7 นะ 6 1 1 6 6 2 2 6 6 3 3 6 6 4 4 6 6 9 9 6 นะครับ 7 1 1 7 7 2 2 7 7 3 3 7 7 4 4 7 7 9 9 7 นะครับ ส่วน 8 นะครับ8 1 1 8 8 2 2 8 8 3 3 8 8 4 4 8 8 9 9 8 นะครับ ตัวรองนะชุดวินนะครับ1 2 3 9 4 6ลอง7นะครับประมาณนี้นะครับ มาดูใกล้ๆสักหน่อย ดูตัวเน้นๆสักหน่อยนะ เด่นนะครับเด่น6 7 8นะ เน้นที่6กับ7นะครับฟันธงที่6นะครับใครชอบก็จัดไปนะครับ ส่วนชุดเน้นนะครับ6 1 1 6 6 2 2 6 6 3 3 6 6 4 4 6 6 9 9 6นะครับ เอาแค่ส่วนทางนี้นะครับทางนั้นส่วนตัวรองนะ7 1 1 7 7 2 2 7 7 3 3 7 7 4 4 7 7 9 9 7นะครับเอาเท่านี้นะครับตัวรองนะครับส่วนตัวกัน8 1 1 8 8 2 2 8 8 3 3 8 8 4 4 8 8 9 9 8นะครับเอาทางนี้นะครับเป็นตัวเน้นนะ ตัวเน้นนะครับ ส่วนเด่นที่สุดก็ขอเลือกเอาส่วนนี้ก็แล้วกันสีแดงนะครับสีแดง อันนี้ก็ โอเคนะครับตัวรองนะส่วนทางนี้เป็นตัว ทางเลือกนะครับชนชอบก็จัดไปไม่ชนไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรนะครับแต่ส่วนมากมันจะถ้าเลยมามันจะเลยมาอยู่แถวๆนี้แหละ นี่แถวๆนี้ ประมาณนี้นะครับ ส่วนชุดวินนะครับก็เดินดีพอสมควรนะ1 2 3 9 4 6 รอง 7นะครับ ส่วนสายรูดนะครับรูดที่6นะ รูดที่6เน้นที่6นะครับ รอง7นะครับ ส่วน8เนี่ยก็พิจารณาดูนะชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับดาวโจนส์ VIP ออกเที่ยงคืนครึ่งทุกวันทุกวันเมื่อวานนี้ก็เข้านะครับเข้านะก็ขอแสดงความยินดีแต่ส่วนมากจะเป็นสายรูดนะบอกไว้ก่อนนะครับสายเจาะนี่เจาะไม่แม่นสายเจาะก็คือจับคู่พวกนี้แหละ มันจับคู่ไม่แม่น ให้61มันจะออกมาทาง6ทางนี้ประมาณทางที่เราไม่ได้ลงเนี่ยประมาณนี้นะครับ พิจารณาดูนะครับ ชนชอบค่อยว่ากันนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ ลุ้นกันไปนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้พบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็โชคดีครับ สวัสดีครับ